สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ ครับ บ่ายนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มาอยู่คอกงัวบ่าวอู๊ดเด้อครับเด้อ คอกงัวบ่าวอู๊ดอยู่หลังอำเภอปทุมราชนี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวอู๊ดเพิ่นมีงัวเทาโบดตัวหนึ่งครับ สูง 150 พุ้นเด้ครับ ตัวนี้ครับ ท้องอยู่ที่ 8 เดือนแล้วครับ บ่าวอู๊ดรับประกันท้องเด้อครับพี่น้องครับ ลูกสามคาท้องครับ ผู้ใดมักงัวเทาโบดครับ เปิดไว้ถืกๆ ครับ 21,000 ครับพี่น้องครับ 21,000 เด้อ อันนี้เพิ่นบ่ได้กินหญ้าเด้อครับ กินตอเฟืองครับพี่น้องครับ สีเทาโบด 21,000 ครับ บ่าวอู๊ดเปิดไว้ครับ ไผสนใจโทรหาบ่าวอู๊ดได้เด้อครับพี่น้อง ส่งฟรีกะ 200 โลได้อยู่มั้งนี่ครับ โทรหาเพิ่นเลยครับ งัวลูกสามคาท้องครับ ประมาณนี้ บ่สองกับสามครับ งัวยังสดอยู่เด้อ งัวยังสดอยู่ครับ เป็นงัวเทาโบดรับประกันท้องครับ อยู่ที่ 8 เดือนแล้ว นี่ครับ หน้าตาครับ เชื่องอยู่ตัวละครับ บ่าวตึ๋งเข้ามาใกล้ๆ นี่ ยังบ่เห็นเป็นหยังอยู่ครับ <laughs> หูเพียงปากพอดีพอดีครับ ผู้ใดมักงัวเทาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้เบิ่งด้านข้างครับ เดี๋ยวให้เบิ่งด้านข้างเด้อ เปิดไว้ 21,000 เท่านั้นครับ เดี๋ยวไล่ให้เบิ่งด้านข้างครับพี่น้องครับ พุ้นน่ะ โอ้ย ท้องอ่างลาง ท้อง 8 เดือน 8 เดือนก็กว่าล่ะครับ 8 เดือนก็กว่า จะเข้า 9 เดือนแล้วนี่ครับ เบิ่งโคนหางกกหางครับพี่น้องครับ โคนหางกกหาง นี่ เพศดำดีครับ งัวแนวนี้ให้ลูกแดงดีเด้อครับเด้อ งัวสีเทาโบดแนวนี้ครับ ให้ลูกแดงดีแน่นอนครับ 8 เดือนกว่าจะเข้า 9 เดือนแล้วล่ะครับ พี่น้องครับ ความสูงอยู่ที่ 150 ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เชื่องๆ ครับ ย่างตุ้ยต้ายตุ้ยต้าย มื้อนี้พ่ออู๊ดมีมาฝากพี่น้องหนึ่งโตครับ เป็นงัวท้องครับ ท้องใกล้คลอดครับ ผู้ใดมักงัวลักษณะนี้ครับ ก็โทรหาบ่าวอู๊ดโดยตรงเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นประกันท้องให้ครับ ประกันท้อง เล็บ กีบเล็บก็งามอยู่ครับ เล็บหนาดี เล็บหนาดี โกบดีครับ มาพี่อีหลามาพี่ นี่ คุณนะ การย่างก็งามอยู่ครับ ว่าแม่นางสาวไทย ลำโตยาวๆครับ ลำโตยาวๆ คุณนะ พี่น้องสนใจโทรมาหาบ่าวอู๊ดได้เด้อพี่น้อง แถมเสือกไปเลย ความยาวประมาณโลหนึ่ง โลหนึ่งคือโลตาชั่งนะพี่น้อง บ่แม่นโลระยะทางดำนะ เสือกหนักประมาณโลหนึ่งนี่แหละ แถมไปเลยครับพี่น้องครับ 21,000 ครับ ไผสนใจงัวเทาโบด โตใหญ่ๆครับ โตใหญ่ๆ โครงสร้างดี คุณนะ โอ้ย ยืนเชิดดีขนาดเลย น่าเลี้ยงของเพิ่นอยู่เด้อครับ ตัวนี้ครับ 21,000 ท้องสิเข้า 9 เดือนแล้ว พิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศสดๆ ช่วงบ่ายแก่ๆครับ เพิ่นบอกบ่าวตึงมาถ่ายให้ครับพี่น้องครับ ไผสนใจโทรหาบ่าวอู๊ดได้เด้อ นี่แหละครับ แข้งขาประกันให้ครับ กีบเล็บข้อเท้า ปกติดี หูยาวก่ายปากนิดหน่อย นี่ไผมักสายหูครับ โครงสร้างดี ท้องนี่บ่ฮู้ว่าสมโตหรือสมเทียมมาเด้อพี่น้อง พี่น้องไปลุ้นเอาครับ ว่าแต่ประกันท้อง ลูกต่อไปเฮาก็ผสมเลือกพ่อพันธุ์เอาเลยครับ เลือกพ่อพันธุ์เอาเลย นี่ สุดยอดของเพิ่นอีหลีครับ งัวเชื่องๆ เดี๋ยวเบิ่งนมให้ก่อนครับ นมมีสี่เต้า หัวนมน้อย หัวนมบ่ใหญ่ดอกครับ เล็บงามตัวละครับ งัวตัวนี้เล็บงาม จมูกกะสีดำ บ่ฉีกบ่แหว่ง โบดครบเครื่องครับ บุ้ย เพศดำปื้อๆ กกหางใหญ่ดี ปลายหางบ่ถือว่าดอก อ้าว สนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ หาพ่ออู๊ดได้ครับ นี่ ส่งกะสิแม่นบ่าวตึงนี่แหละครับ ไปส่งให้เพิ่น คิดว่า สนใจโทรมาเลยครับ งัวเป็นตาเลี้ยง ท้องอยู่ที่ 8 เดือน สิเข้า 9 เดือนแล้ว ความสูง 150 ครับ พ่ออู๊ดเพิ่นวัดให้แล้วเด้อ 150 ครับ งัวเชื่องดี เชื่องดี ผู้ใดมักทรงนี้ครับ จัดเลยครับ จมูกบ่ฉีกบ่แหว่งครับ บ่ลูกสองก็ลูกสามนี่แหละพี่น้องครับ งัวเบิ่งยังสดอยู่ครับ หน้าโหนกๆ สีโบดๆ สีเทาๆ บรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับพ่ออูด บ่าวอูดหรือว่าพ่ออูดนี่แหละจักไปทางใดครับ มีแต่บอกบ่าวตึงมาถ่ายให้แต่บ่อยู่จักเทื่อ บรรยากาศก็แดดแห้งแล้ว ลมบ่มีเลยครับนิ่งแล้วลมครับ ไปละย่างย่างย่าง ย่างย่างย่าง โอ้ยยาวอัดลาด ยาวอัดลาดครับ เป็นแต่ซื้อของเพิ่นอยู่เด้อครับ ทั้งทองทั้งถือกเอ้าจัดไปพ่ออูดสุดยอดอีหลี 21,000 สนใจโทรด่วนนะครับเด้อ สนใจโทรด่วน แข้งขาดีเบิดครับพี่น้องครับ ขาโทกขาถอนก็โทรหาพ่ออูดครับ ไม่มีปัญหาครับประกันให้เลย15 มื้อทกถอนครับ โทรได้ตลอด24 ชั่วโมง ถ้าโทรหาพ่ออูดนี่ บ่ติดก็โทรหาบ่าวตึงก็ได้ครับเดี๋ยวติดต่อเพิ่นให้อีกที่หนึ่งครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็คงสิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม